หลังจากที่มีเหตุการณ์เรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนมาหลายครั้งครับ ระหว่างกัมพูชากับประเทศไทย บางจุดก็ทับซ้อนจริง บางจุดก็อ้างมั่ว บางจุดก็เหมือนกับว่าฝ่ายไทยเนี่ยไปยอมโอนอ่อนให้กับเขาเอง ก็วุ่นวายกับเรื่องประมาณนี้มานานหลายสิบปีแล้วครับ ทีนี้ล่าสุดนะ นายกกัมพูชาน่ะเขาบอกว่าจะได้พื้นที่จากฝ่ายไทยมากขึ้นกว่าเดิมซะอีก เขาประกาศออกมาแบบนี้เลย ก็สร้างความตกตะลึงให้กับคนไทยเป็นอย่างมากครับ อะไรที่ทำให้เขามั่นใจได้ขนาดนั้นถึงกล้าที่จะประกาศ กัมพูชาเนี่ยเขาพยายามที่จะอ้างเส้นเล็ง เพื่อที่จะหาหลักเขตแดนทางบกเป็นเขตแดนทางทะเลของทางกัมพูชาเขาครับ แล้วมันเป็นแผนที่ซึ่งฝ่ายค้านกัมพูชาน่ะเขาอ้างว่าเกาะกูดเป็นของกัมพูชา โดยอ้างว่าแผนที่นี้นะมันมีลายมือของคณะกรรมการปักปันเขตแดน ก็เหมือนจะเป็นการพยายามหาหลักฐานมาเข้าข้างตัวเองให้ได้ครับ นายปานเทพพัวพงพันธ์ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก มหาวิทยาลัยรังสิต เขาก็โพสต์ เฟซบุ๊ก ครับ เกี่ยวกับเรื่องแผนที่เขมรที่ทางนั้นเตรียมใช้สู้ในศาลโลกรอบใหม่ ก็มีเนื้อหาประมาณนี้ว่า บันทึกความเข้าใจว่าด้วยพื้นที่ที่ไทยและกัมพูชาอ้างสิทธิ์เส้นไหล่ทวีปของราชอาณาจักรไทยกับกัมพูชา ก็คือ เอ็ม โอ ยู ซี ซี ที่ลงนามโดยนายสุรเกียรติเสถียรไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย กับนายซกอาน รัฐมนตรีอาวุโส และรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ฉบับลงวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และแถลงการร่วมระหว่างนายทักษิณชินวัตร นายกรัฐมนตรีไทย กับนายฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ที่รับรอง เอ็ม โอ ยู ซี ซี เอาไว้ในวันเดียวกันนั้น กำลังนำไปสู่การไม่ปฏิเสธ เส้นไหล่ทวีปของกัมพูชาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ การที่นายนพดลปัทมาที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎร เขาให้ประชาชนชาวไทยหลงเชื่อว่า เอ็ม โอ ยู ซี ซี นั้นน่ะแปลว่าฝ่ายไทย ยังคงยึดถือเส้นเขตไหล่ทวีปตามพระบรมราชโองการเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก อยู่ทุกประการ ในขณะเดียวกันก็ยังอวดอ้างสรรพคุณของ เอ็ม โอ ยู ซี ซี ด้วย ว่าจะเป็นการบังคับให้กัมพูชาน่ะยึดตามกฎหมายทะเลสากลเป็นผลสำเร็จครั้งแรก ก็อย่างที่เห็น คำพูดประมาณนั้นมาแสดงให้เห็นเลยว่านายนพดลปัทมาไม่ได้ตระหนักถึงปัญหาในข้อความของทางกัมพูชาเลยครับ ว่ามันมีวาระแอบแฝงวาระซ่อนเร้นอะไรอยู่นะ ก็คือข้อความของทางกัมพูชาที่เขาประกาศอ้างว่า เส้นไหล่ทวีปของกัมพูชานั้นก็ยึดหลักกฎหมายอนุสัญญากรุงเจนีวา ว่าด้วยกฎหมายทางทะเลเช่นเดียวกับที่ไทยยึดถือ มันก็ประมาณว่าการลากเส้นเขตแดนของทางกัมพูชาเขานะครับ เออ ทีนี้ทางฝ่ายกัมพูชานะ ซึ่งประกาศโดยพระราชกฤษฎีกาเนี่ย ก็ได้ยึดถือหลักการเส้นเขตแดนอย่างอื่น หากทั้งสองรัฐตกลงกันที่จะไม่ใช้หลักเส้นมัธยะอย่างเดียวนะ โดยรวมมันก็คือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นั่นเองครับ ที่ได้เปิดช่องให้ทางกัมพูชาอาศัยสิทธิทางประวัติศาสตร์ ที่ฝ่ายไทยไม่ปฏิเสธซะด้วยนะ แผนที่แนบท้ายนั้นนะตามข้อยกเว้นที่อนุญาตไม่ต้องใช้เส้นมัธยะตามข้อ สิบสอง ของอนุสัญญาว่าด้วยทะเลอาณาเขตและเขตต่อเนื่อง แล้วปัญหาหลักๆก็คือในตอนที่เขาเสนอร่างอะไรมาแบบนี้นะ ทางไทยก็ไม่ปฏิเสธซะด้วยนะ ซึ่งในตอนนั้นก็นายกทักษิณเขามีอำนาจอยู่ครับ ก็ไม่แน่ใจว่าตรวจสอบไม่ถี่ถ้วนหรือว่าเป็นความตั้งใจ แต่การที่ราชอาณาจักรไทยไม่ปฏิเสธเส้นไหลทวีปของกัมพูชาภายใต้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ย มันก็เหมือนกับว่ามันเป็นสิทธิแห่งประวัติศาสตร์ของกัมพูชาไปแล้ว ก็คือเป็นประโยชน์ของทางกัมพูชาเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าฝ่ายไทยเนี่ยไม่ปฏิเสธมาเลยนะ เป็นเวลาต่อเนื่องกันถึง ยี่สิบสาม ปี เพราะงานก็อาจจะซ้ำรอยกับเรื่องปราสาทเขาพระวิหารครับ สถานภาพในตอนนี้ก็เกิดความเสี่ยงอย่างยิ่งเลยหากทางกัมพูชาเขาเดินหมากรุกคาด แบบว่าสร้างสิ่งปลูกสร้างล้ำเข้ามาในอ่าวไทยเรื่อยๆแบบที่เขากำลังทำน่ะ ซ้ำรอยการสร้างวัดชุมชน ตลาด แล้วก็ถนนรุกล้ำเข้าไปยังปราสาทเขาพระวิหาร ให้ฝ่ายไทยเนี่ยประท้วงด้วยกระดาษทางการทูตไปเรื่อยๆ จนฝ่ายไทยทนไม่ได้เกิดการปะทะขึ้นมา แล้วก็อ้างเหตุนี้แหละ ขึ้นสู่การตัดสินของศาลโลกอีกครั้ง แล้วไทยก็จะแพ้ ใครจะเป็นผู้รับประกันว่าประเทศไทยจะชนะศาลระหว่างประเทศได้ ภายใต้หลักเส้นมัธยะ เพราะว่าฝ่ายกัมพูชาน่ะเขามีกระบวนการล็อบบี้แล้วก็แลกผลประโยชน์ระหว่างประเทศเหนือกว่าประเทศไทยมาโดยตลอดจริงหรือเปล่า และจะบอกว่ามี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยจะทำให้ไทยไม่ต้องไปศาลโลกมันใช้ไม่ได้นะ เพราะแม้แต่การตีความของศาลโลกน่ะเขาก็ตีความให้ไทยต้องสูญเสียขยายพื้นที่รอบปราสาทพระวิหารเพิ่มเติมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทั้งๆที่ประเทศไทยกับกัมพูชาก็มีบันทึกความเข้าใจในการเจรจาตกลงทางบก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กันแล้วด้วยซ้ำ ประมาณว่าถึงกัมพูชาเขาจะไม่โกงอะนะ แต่ว่าศาลโลกก็จะเอ็นเอียงไปให้ทางกัมพูชาอยู่ดี และด้วยเหตุนี้แหละครับ นายฮุนมาเน็ตที่เป็นนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเนี่ย เขาโคตรจะมั่นใจเลยกล้าประกาศว่ากัมพูชาน่ะจะได้พื้นที่จากฝ่ายไทยมากขึ้นกว่าเดิม แน่นอน และยังไม่เจรจาด้วยซ้ำไปว่าเกาะกูดเนี่ยเป็นของชนชาติใด โดยคุณปานเทพพัวพงษ์พันธ์ครับ